อัลโหลอัลโหลกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่KaChaPond Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราก็กลับมากับคอนเทนต์สุ่มเล่นตามคอมเมนต์เช่นเคยนะครับ ตัวละครที่จะสุ่มมาในวันนี้นะครับก็เป็น สองคอมเมนต์นี้เลย เป็นครอบครัวตัวละคร Mace นะครับ จริงๆเนี่ยมันมันเหมือนกับคิริโตะปะคือรู้สึก สาม ตัวละครเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับคิริโตะไม่ใช่หรอ แล้วพิมพ์หาคิริโตะเฉยอะเป็น Mace เนี่ยมันมี สาม ตัวละครนะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นทำคิริโตะเนี่ยมันยังไม่มีตัว Mace Camerawoman เข้ามานะครับ อ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับทีมนี้ก็เป็นตัวละครที่มีชื่อคำว่า MACE หรือ Mace สามตัวละครละกันเนาะ ตอนน้องๆขอมาเนี่ยพี่ก็คิดอยู่พักหนึ่งจริงๆมันมีคอมเมนต์อื่นนะแต่ว่าไม่ได้เซฟรูปมาก็ขอโทษด้วยนะครับ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์หลักๆ จะเป็นเรื่องของ damage นะครับ damage สามตัวเนี้ต้องเรียกเลยว่าเป็น damage หนักหนักมากๆ แต่ก็เป็นเป้าหมายเดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตีช้าด้วยยกเว้น Mace Camerawoman นะครับที่ตีเร็วอยู่ตัวเดียว แล้วก็เดี๋ยวตัวทำเงินที่จะเอาไปนะครับก็เป็นตัว Scientist Cameraman ละกันนะครับเพราะว่าใช้ซันต้าบ่อยละอีกตัวหนึ่งพี่ขอเอาเป็นตัวนี้ละกันเนาะเพราะว่ามันลงได้ ห้า ตัวนะครับก็เป็นตัว Repair Drone ขอใช้เป็น Camera ละกัน Camera Repair Drone นะครับเป็นตัวล้างสถานะตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลย ในความเห็นส่วนตัวนะครับก็ถ้าสมมติเป็นตัวละครที่มีการ stun อยู่แล้วอะส่วนตัวรู้สึกว่า Camera Repair Drone อะดีกว่าตัว Speaker Repair Drone ส่วน map นะครับน้องไม่ระบุมาพี่ขอเป็น map นี้ละกัน Toilet เอช คิว เนาะไหนๆ map นี้มันก็มาพร้อมกับไอตอนที่ Mace Camerawoman มาแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับพี่ขอฝากร้านทั้งสองร้านเลย หาซื้อตัวละครกันอยู่เหรอจ๊ะวันนี้พี่ขอขายของหน่อยละกัน ร้านค้า Bew PaKorn ของเรานะครับวันนี้มีระบบใหม่เข้ามา สั่งซื้อสินค้าปลอดภัยรวดเร็วหายห่วงด้วยการส่งจดหมาย สินค้ามีให้เลือกซื้อมากมาย วิธีการซื้อก็ง่ายแสนง่าย อยากได้ตัวไหนก็กรอกแค่ username นะครับก็สามารถรับตัวละครได้ผ่านตู้จดหมายเลย และนอกจากนี้นะครับสินค้าใหม่จากทางร้านเราตัวละครจาก map Skibidi Tower Defense ตัวโหดตัวตึงตัวหายากมีให้เลือกซื้อมากมาย ตัวไหนบนเว็บไม่มีและอยากได้ก็สอบถามได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงตัวละครที่อยากซื้อให้นึกถึงร้านค้า Bew PaKorn เท่านั้น
Rich Man Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Rich Man Shop เท่านั้น
อืมจริง ๆ ก็อยากแบบเวลาขอมานะครับ ก็ระบุหน่อยว่าเป็น map อะไรหรือว่าความยากเท่าไหร่ก็ดีนะ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นพี่ก็มาสุ่มๆเล่นเอาละกัน อ่ะวางตัวเงิน สี่ ตัวตัวแรกขอวางเป็นตัว Mace Camerawoman ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าในบรรดา สาม ตัวเนี้ยน้องจะเป็นตัวละครที่ตีเร็วที่สุดนะครับผม แต่ว่าข้อแตกต่างของ สาม ตัวนี้นะครับ Mace ทั้ง สาม ตัวไอตัว Mace Camerawoman จะเป็นตัวละครเดียวนะครับใน สาม ตัวเนี้ยที่ไม่สามารถกัน stun ได้เลย แต่ก็เป็นตัวละครที่ตีเร็วที่สุดใน สาม ตัวนี้นะครับผมเร็วสุดไกลสุด ดี พี เอส เยอะสุดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้ขายตัวทำเงินก่อนเงินไม่พอนะฮะอัพเลเวลสองเลเวลสองนี่สำคัญมากตีเร็วโคตรๆเลย คือ cooldown เนี่ยจาก สอง วิเนาะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับก็เร็วกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บเงินวาง Scientist Cameraman คืนก่อนละกัน สอง ตัวละครนะครับผมเศร้าเนาะวางได้ สอง ตัวถ้าวางได้ ห้า ตัวจะดีมากเลยตัวเนี้ยจริงๆ Scientist Cameraman ก็ยังมีคนเถียงอยู่นะว่ามันสามารถลงได้ ห้า ตัวนะครับพี่ มันมันวางที่สี่ตัวจริงๆเว้ยพี่พี่พูดพี่ไม่ได้โกหกเนี่ยหรือว่ามี trick ในการวางห้าตัวงั้นเหรออ่ะช่างมาละกันเก็บเงิน หนึ่งพัน นะครับในการอัพ Mace Camerawoman เนาะในการขึ้นเลเวลสาม โอเคสามไปสี่ใช้ สี่พัน แต่ตีไกลขึ้นแบบโคตรๆเลย ก็เดี๋ยวขอทำการ auto skip ยาวๆไปก่อนละกัน แล้วก็อัพตัวทำเงินก่อนนะครับ wave สิบเอ็ด ก็วางตัว Mace Cameraman หนึ่งตัวนะครับ Mace Cameraman เนี่ยเป็นอดีตลูกรักพี่เนี่ยนะโคตรชอบมากๆเลยหวดทีหน้าสั่น <laughs> เอ้ยมันแรงจริงแล้วก็ช่วงแรกมันใช้เงินในการอัพไม่เยอะเว้ยแต่ถ้าจำไม่ผิดจากการ stun ได้ สองสาม ทีมั้งนะถือว่าเยอะมากเนี่ยเลเวลสาม damage หนึ่งหมื่นห้าร้อย อ่ะโคตรเอาแต่ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เรียกว่าไงอ่ะมัน cooldown นานมากๆนะครับแล้วก็ระยะโจมตีแค่ด้วยแต่ว่ามันใช้เงินในการอัพไม่ได้เยอะไงช่วงมาแรกเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบสามารถเอามา solo Nightmare แล้วก็ผ่านได้นะแต่ต้องวางหลายตัวก่อน อ่ะทีเดียวเก็บ สี่พัน นะครับในการอัพขึ้นเลเวลสี่ของ Mace Camerawoman นะครับผมเสร็จกองนี้น่าจะพอเนาะ สี่พัน เลเวลสี่เนี่ยตีไกลมากแบบเพิ่มมา สิบห้า จากตอนเลเวลสามก็คือตัว Mace Camerawoman เนี่ยมันเพิ่ม jetpack มาข้างหลังนะครับก็เลยทำให้ตีไกลแบบมากๆเลยเลเวลห้าเลเวลสุดท้ายใช้ เจ็ดพัน นะครับก็ค่อนข้างเยอะก็ขอดองไว้ก่อนละกันนะน้องสาวอาจจะไปวางตัวอื่นเพิ่มหรือว่าไปอัพตัวอื่นก่อนใน wave ที่ สิบเจ็ด นะครับก็ตัดสินใจวาง Camera Repair Drone นะครับเอามาช่วยล้างสถานะเพราะว่าถึง Mace Camerawoman เนี่ยจะตีไกลและโอกาสโดน stun ยากก็ตามนะครับแต่เวลาโดนเนี่ยคือมันหลับยาวแล้วก็เสียวมากเลยเสียวบ้านแตกนะครับอ่ะถึงเวลาขึ้นเลเวลห้าสำหรับ Mace Camerawoman นะครับดูดูยิงเลเซอร์ออกจากข้างหลัง จะบอกข้างหลังจากหัวดีวะอันนี้ใช่ตัวละครแรกของของ map นี้ป่ะที่มันยิงเลเซอร์เป็นสีสีส้มๆมันส้มหรือมันเหลืองวะ <laughs> ใช่ไหมน่าจะเป็นตัวแรกป่ะปกติจะมีสีเขียวสีแดงใช่ไหมแล้วก็สีฟ้าแล้วก็มีสีม่วงถ้าจะไม่ผิดนะสีสี อันนี้มันเป็นสีเหลืองสีส้มประมาณนี้น่าจะเป็นตัวแรกเนาะหรือว่ามีตัวละครอื่นอีกวะคือมันมันมีหลายเอ้ยเดี๋ยวนะ Scientist Mech ก็ก็ก็ใช่ปะเออใช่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 จำได้ละ Scientist Mech ก็สีนี้เหมือนกันนะครับแต่ตัวละครอื่นอีกนี่อันนี้คือจำไม่ได้ละถ้าใครจำได้เดี๋ยวลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามีนอกจากสองตัวเนี้ยตัว Mech Camerawoman กับ Scientist Mech ที่ใช้เป็นเลเซอร์สีนี้มีตัวอื่นอีกไหมแต่ตอนนี้ขอทำการอัพตัว Scientist Cameraman ฟาร์มเงินก่อนนะครับ wave ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ Mace Cameraman ก็เลเวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ damage มัน ห้าหมื่น ก็จริงนะแต่ถ้าสมมติว่านับเป็นต่อวินาทีเนี่ยก็คือวิละ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับผมอ่ะเหลืออีกตัวก็ตัว Jetpack Mace Cameraman นะครับวางตรงนี้เลยทำไมรู้สึกว่าไอตัว Jetpack มันมันดูบินไม่สูงเลยวะตอนนี้อารมณ์คือเหมือนกับแบบวางตัวละครจากจากเตี้ยไปสูงเนาะอ่ะขึ้นเลเวลสี่เลยเลเวลสี่เลเวลห้าใช้ หกพันห้าร้อย ไหนดูมุมดินั่นไง <laughs> นี่มัน จากเตี้ยไปสูงแต่รู้สึกช่วงแรกไอตอนที่ Jetpack Mace Cameraman อ่ะมันมาแรกๆมันมันบินสูงกว่านี้ไม่ใช่หรอหรือบางทีพี่อาจจะจำผิดเองก็ได้ Wave ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เหลือแค่ตัว Scientist Cameraman ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว ทีนี้ตัวทำเงินก็จะได้แบบ โอ้เลเวลตันทุกตัวสักทีนะฮะ หลับนานไปหรือเปล่านะ ตื่นได้แล้วตื่น <laughs> ตื่นเถอะ ขอร้องตื่นเถอะ คืออยากอัพก่อนขึ้น wave ใหม่ไง ขอร้องตื่นได้โปรด โอเค ไม่ตื่นไอเวนมาตื่นตอนขึ้น wave ใหม่โอ้ตอนนี้ก็น่าจะครบทุก โอ้ยังนี่หว่า เหลือ Jetpack อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ยังไม่เลเวลตันนะฮะ ใช้เงิน หกพันห้าร้อย เอาจริงเนี่ย ทีมเนี้ยถ้าสมมติเทียบเทียบกับทีมทั่วไปเนี่ย ถือว่าจบช้านะ น่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าๆเลย อ่ะ เลเวล ห้า นะครับ ตอนนี้ก็ทุกตัวละครเลเวลตันหมดแล้ว ต่อไปก็น่าจะแบ่งลงหลายตัว คือจริงๆเนี่ยถ้าสมมติวางแต่ตัว Mace Camerawoman นะครับ มันก็จะจบเร็วเร็วมาก แต่ว่าพี่ไม่อยากวาง <laughs> เดี๋ยวก็จะแบ่งๆแล้วกันว่าแถวนี้วางตัว Mace Cameraman อีกแถวหนึ่งก็วาง Jetpack Mace Cameraman อะไรอย่างนี้ แล้วแถวหลังก็วางเป็น Mace Camerawoman น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดู เพราะว่าจะพยายามวางให้มันสวยที่สุด เป็นไง เน้นสวยไม่เน้นมีประโยชน์ คตินี้ต้องช่อง KaChaPond เท่านั้นนะครับ พี่โคตรเกลียดตัวนี้เลย <laughs> ดูมันกลางโลกอมตะดิ ลุมตีเท่าไหร่ก็ไม่ตาย คิดว่าอนาคตจะมีแบบพวก toilet heal ไหมแบบไอตัวเนี้ยคอย heal toilet ที่อยู่ข้างหน้า ถ้ามันมี toilet healer จริงๆนะเว้ย มันจะเป็น map ที่โหดมากๆเลย แต่ก็อย่ามีเลยนะ อย่ามี <laughs> ทุกวันนี้แค่มีอมตะอยู่ สอง ตัวก็วุ่นวายแล้ว ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าพี่พยายามแบ่งแถวในการวางตัวละคร แถวแรกวางเป็น Mace Cameraman แถวกลางเป็น Jetpack ใช่ไหมแล้วแถวข้างหลังคือ Mace Camerawoman นะครับ เป็นไง บอกแล้วเน้นสวยไม่เน้นมีประโยชน์ <laughs> เอาจริงก็ไม่สวยนะ วางตัวเบี้ยวด้วย นี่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 พี่มีอะไรอยากให้สังเกตดูเว้ย ลองสังเกตตัวไอ้ Jetpack Mace Cameraman นะ มันเหมือนกับมันไม่ได้บินเลยเว้ย ลองลองดู เท้ามันอาจจะลอยมานิดนึงนะฮะ แต่ Jetpack คือ <laughs> Jetpack มันมันเหมือนไม่ได้บินเลยเว้ย จะว่าไงดีอะรู้สึกระดับความสูงมัน มันดูแทบไม่ออกเลย แต่ก็เอาเถอะปล่อยไป <laughs> ถ้าแบบจริงๆต้องเป็นตัว Jetpack Cameraman ป่ะที่มันบินเข้าไปตีเลยอะอาจจะเพราะว่าน้องถือกระบองหนักขึ้นก็ได้นะครับ เลยแบบไม่บินเข้าไปตี จากไม้ถูส้วมไง Jetpack Cameraman มันถือถูส้วมใช่ไหม อันนี้ถือกระบอง อ่ะ เอาเป็นว่าไหนๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอตัดไปตอน wave ห้าสิบ เลยละกันเนาะ ใน wave ที่ ห้าสิบ นะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็วางตัวละครไป สิบห้า ตัวละครแล้ว ใช้เวลามา ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ ก็ถือว่ามา <laughs> ช้าช้าช้ามากๆ ด้วยความที่ทั้ง สาม ตัวเนี่ยมันเป็น single target เนาะ เป็น ดี พี เอส ต่อตัวไม่ได้แบบเป็น เอ โอ อี ตีกลุ่มหรือ splash นะฮะ ก็เลยแบบใช้เวลานาน อารมณ์แบบถึงแม้จะมี damage แรงแต่เป้าหมายเดี่ยวมันก็ช้าอยู่ดีอะแล้วก็ทีมนี้มันไม่สามารถ auto skip รัวๆได้นะ มันถ้าสมมติรัวๆมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่แบบ ยู เอฟ โอ โผล่มาเยอะ ช่วงนั้นนะครับจะตีไม่ทันเลย อ่ะ ใช้เวลาไป ยี่สิบห้า ที่ หนึ่ง วินาทีนะครับ เลขสวยอยู่นะ ก็เอาเป็นว่าคอนเทนต์นี้จบเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็รอแต่อัพ patch อย่างเดียวเลย แล้วก็มีแวะไปเล่น map อื่นด้วยแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปนะ ช่วงนี้ก็นั่งฟาร์ม ที วี Defense หาตัวละครไม่ drop สักที แล้วก็มีไป Skibidi Tower Defense ด้วย เอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายเจอกันครับ